สวัสดีครับวันนี้ร้าน Terbikeshop มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันเป็น Honda CB ห้าร้อย F ปี สองพันสิบแปด สีดำเท่ๆเลยนะครับ เรามาชมดีกว่าครับ คันนี้ได้กระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับ ปั๊มน้ำมันเบรกแต่งนะครับ การเบรกการคลัตช์แต่งนะครับผม ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ กาดหม้อน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะครับ ได้ balance โช้คด้วยนะครับคันนี้ สวยๆเลย ดอกยางหน้าผ้าเบรกหน้าเหลือๆเต็มๆกันเลยนะครับ ชมชมชมรอบคันกันก่อนนะครับ คันนี้ได้ท่อแต่งด้วยนะครับผ้าเบรกหลังดอกยางหลังเหลือๆเต็มๆกันเลยนะครับ คันนี้ได้ท้ายสั้นพร้อมไฟเลี้ยวตามแมวด้วยนะครับผม ถูกใจวัยรุ่นแน่ๆครับ โซ่สเตอร์เหลือๆเต็มๆครับพี่วิ่งได้ยาวเลยครับ ชมรอบคันก่อนนะครับ คันนี้ได้กันรอยถังของ เอช ทู ซี ด้วยนะครับ กันรอยฝาถังของ เอช ทู ซี ด้วยครับ เบาะดำๆเงาๆเลยครับผม มาชมกันดีกว่าว่าคันนี้วิ่งไปแล้วเท่าไหร่ครับคันนี้วิ่งไปแล้ว สามหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะครับ มาฟังเสียงท่อแต่งกันดีกว่าครับผม เสียงท่อแต่งทุ้มๆถูกใจวัยรุ่นแน่ๆครับคันนี้ เจ้า Honda ซี บี ห้าร้อย F คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ่า เริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับ ถูกใจวัยรุ่นฟรีดาวน์แน่ๆครับคันนี้ หากสนใจติดต่อเข้ามาที่ร้าน Terbikeshop หรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจ Terbikeshop ได้นะครับ ร้านเรามีช่อง YouTube กันแล้วครับ ชื่อว่า Terbikeshop นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามหรือกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ